ก็บอกหลวงพ่อก็ เฮ้ยอันนี้ไกลหน่อย นี่น้องมาใหม่ลงมาใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ลง
เราบูรณะขึ้นมาใหม่เมื่อปี 62 นะครับ
ก็คืออยู่ในนี้หมดเลยอะ รัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 สมเด็จย่าพระพี่นาง แล้วก็ลูกๆของ พระพันวษาอัยยิกาเจ้ากับ รัชกาลที่ 5 รวมเรียกว่ารังสีวัฒนา อยู่ในนี้หมดเลย ด้านในก็จะมีที่บรรจุอัฐิแบบนี้ค่ะ ของลูกแต่ละพระองค์ รวมถึง พระราชบิดา รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 8 สมเด็จย่าพระพี่นางอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ แยกเป็นองค์องค์ อันนี้ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถก็คือสายตระกูล ของท่าน กับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็จะมี ลูก เจ้าฟ้าจุฑาทุต เจ้าฟ้าอัสดาง อันนี้ไม่มีชื่อ แล้วก็เจ้าฟ้าศรีราชกกุธภัณฑ์ กรมหลวงพิษณุโลก อันนี้พระเจ้าบรมเธอเจ้าฟ้าตรีเพชรไม่รู้จัก เจ้าฟ้าพาหุรัตน์ไม่รู้จักแต่ว่านี่ สมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ก็คืออยู่ใน นี้หมดเลย
ก็โง่เลยชอบตรงอันนี้ไม่หลุดเลยนะ
อันนี้สุขุมารนฤมิต เจ้าจอมเอิบรัชกาลปิยราชกษัตริย์ เจ้าจอมมารดาอ่อน